สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิธิราช แซ่ตั้ม มสามทับสองเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนินรัตน์ทองแววศรีมสามทับสองเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงพลอยไพลินจินตสมุทรเลขที่สามสิบสองมสามสิบสองค่ะ
คลิปคลิปนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการงานอาชีพเทคโนโลยีห้าค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำ Rainbow Loom กันค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาเร็วกับ เราก็จะสีแรกค่ะทำไขว้เป็นเลขแปดนะคะ พอสีที่สองใส่แบบธรรมดาค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไขว้ค่ะ สีที่สามก็เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเรานะคะก็จะนำสีข้างล่างสุดขึ้นมาทั้งสองข้างค่ะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่ค่ะ ใส่เหมือนเดิมเลย ไม่ต้องไขว้ค่ะ ก็ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่สี
การทำแบบนี้นะคะ มีทั้งใช้อุปกรณ์และเราก็นำมาใช้มือตัวเองทำก็ได้ แต่การใช้อุปกรณ์จะง่ายกว่าการใช้มือค่ะ
การใช้มือก็จะช่วยประหยัดไงเรื่องราคานะคะ
เราซื้อแค่ยางมาทำเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่ม
Thank you. เริ่มหลุดอ่ะสีผิดสีผิดสีแดงวันนี้เราทำก็แค่เป็นหนังยางมัดผมก็แล้วกันค่ะ เพราะว่า
ที่เราทำกันมาเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องมาใส่ตะขอค่ะ เพื่อให้เชื่อมได้เป็นห่วง นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
การใส่ตะขอนะคะ เราก็จะ <laughs> การใส่ตะขอนะคะ เราก็จะทำหนังยางให้ตึงก่อนค่ะ เพื่อใส่ได้ง่าย ค่ะทั้งสองข้างเลย หยิบไม่ค่อยได้เลย ค่ะ เห็นไหม เสร็จแล้ว ค่ะ ก็จะมีทำหลายๆอันเลยนะคะ หรือทำอันเล็กๆก็ได้ค่ะ สามารถทำเป็นหนังยางได้ในย้อยผมค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ